สืบเนื่องจากการประชุมของพรรคพลังประชารัฐ มีพลเอกประวิตร หัวหน้าพรรคเป็นประธานและคณะกรรมการบริหารพรรครวมกระทั่งสสทุกท่าน ได้มีการปรึกษาหารือกันกรณี MOU ปีพ.ศ. 2544 และได้ถอดบทเรียนศึกษาอย่างถ่องแท้โดยละเอียด มีความเห็นร่วมกันว่า MOU ปีพ.ศ. 2554 นั้น จะนำไปสู่การเสียดินแดนของคนไทย ดังนั้นพรรคพลังประชารัฐ จึงขอแสดงจุดยืนในเรื่อง MOU 2544 ว่าแผ่นดินนี้เป็นของคนไทย ซึ่งบรรพชนของเราได้รักษามาไว้ มีหลักฐานปรากฏชัดเจน ไม่ว่า เหตุเกิดเมื่อปีรศ. 2112 ในสมัย รัชกาลที่ 5 ซึ่งทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศส ดังนั้นความชัดเจนตรงนี้จึงเป็นมูลเหตุให้พรรคพลังประชารัฐ ต้องการย้ำและแสดงจุดยืนว่าเราจะรักษาอธิปไตยของชาติ เราจะไม่ยอมให้มันผู้หนึ่งผู้ใดหรือกลุ่มใดมาแสวงหาผลประโยชน์ในเรื่องของ ทรัพยากรทางธรรมชาติแม้กระทั่งเรื่องอาณาเขต เพราะนั้นในวันนี้สสพรรคพลังประชารัฐจึงได้ปรึกษาหารือกันจะลงชื่อเพื่อทำจดหมายเปิดผนึกถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ท่านหยุดยั้งการเจรจาในการที่จะเอาก๊าซปิโตรเลียมและน้ำมันมาแบ่งปันกับเขมรเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ชอบจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องคุยเรื่องอาณาเขตให้ชัดเจนซึ่งเรามีหลักฐานแล้วก็ได้ศึกษามาโดยหม่อมกรท่านอาจารย์ธีรชัยทุกท่านได้ศึกษามาแล้วก็ได้ลงความเห็นร่วมกันว่า เกาะกูดเป็นของไทย กฎหมายสากลเรื่องชายฝั่ง ทรัพยากร ก็เป็นของไทยเราไม่ต้องการเห็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะร่วมมือกับต่างชาติหรือร่วมมือกับกลุ่มทุนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์บนอาณาเขตและอำนาจอธิปไตยของคนไทยจึงนำมาสู่การมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบย้ำ จุดยืนพรรคพลังประชารัฐจะรักษาอธิปไตยทั้ง ผืนดิน ทั้งผืนน้ำและจะไม่ยอมเสียแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวท่านพลเอกประวิตร ท่านได้บอกว่าเราจะรักษาแผ่นดินไทยด้วยชีวิตของเราเพราะนี่คือแผ่นดินเกิดใต้แผ่นดินที่เราเหยียบยืนนั้นเต็มไปด้วย เท่าทาน กองกระดูก หยดเลือดของคนไทยที่มีมานานนับร้อยร้อยปีเราจะไม่ทำให้บรรพชนคนไทยนั้นต้องมาชี้หน้าด่าว่าลูกหลานไทยมันขายชาติลูกหลานไทยมันไม่สามารถรักษาแผ่นดินนี้ไว้ส่วนรายละเอียดในการที่จะนำเสนอนั้น ทางพรรคได้มอบให้ท่านอาจารย์ธีรชัยกับหม่อมกรกสิวัฒน์เป็นผู้แถลงในรายละเอียดครับเชิญครับ
ผมเอง ต้องการจะย้ำนะครับว่า พรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ย เวลานี้จะเป็นที่พึ่งหลักเลย สำหรับประชาชนในการที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ แล้วก็รักษาดินแดนไทยครับ ผมได้ดู MOU 44 แล้วเนี่ยกราบเรียนนะครับว่าในความเห็นของผม เป็นเอกสารที่ผิดกฎหมายครับ แล้วก็จะทำให้ ประเทศไทยนั้นเสียดินแดน ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ถ้าดูแผนที่ ตรงนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่า มันมี เส้นเนี่ยนะครับสองสีด้วยกัน เส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยนะครับเป็นเส้นที่ ประเทศไทยประกาศ เป็นอาณาเขตในทะเลของไทย ประกาศตามกติกาสากล อนุ สัญญาสหประชาชาติครับ แต่ว่ามันมีเส้นสีแดงครับ ที่ประกาศโดยรัฐบาลกัมพูชาแล้วท่านจะเห็นว่าขอบบนนั้นเนี่ยนะครับ เส้นสีแดงนั้นเนี่ยพาดผ่าน กลางเกาะกูดครับ ผมได้ตรวจสอบหลักฐานแล้วขอเรียนว่าเส้นสีแดงที่พาดผ่านกลางเกาะกูดนั้น ขัดกับสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 5 ครับ ขออนุญาตเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าขัดอย่างไร ทางกัมพูชานั้นเนี่ยนะครับในการขีดเส้นสีแดงนั้นเนี่ยได้อ้าง นะครับว่า ในเอกสารแนบของสนธิสัญญานั้นเนี่ยได้เขียนไว้ครับว่าเขตแดนระหว่างกรุงสยาม กับอินโดจีนของฝรั่งเศส ตั้งแต่ชายทะเลที่ตรงข้ามจากยอดเขาสูงสุดของเกาะกูด ต่อไปนี้ ประการนี้แหละครับ กัมพูชาจึงได้อ้างนะครับว่า มีความถูกต้องที่เขาจะลากเส้นผ่านจุดสูงสุดยอดเขาสูงสุดของเกาะกูด แต่ถ้าเราเข้าไปดูหลักฐานนะครับ ประการที่หนึ่ง การที่กัมพูชาลากเส้นอันนี้ออกมาในทะเลแล้วอ้างเป็นสิทธิอาณาเขตทางทะเลนั้นเนี่ยโดยอ้างสนธิสัญญาสมัยรัชกาลรัชกาลที่5ไม่ถูกต้อง เพราะว่าในสมัยนั้นไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับอาณาเขตทางทะเลครับ สนธิสัญญาเป็นการแบ่งอาณาเขตบนบกเท่านั้น ประการที่สองนะครับเนื้อความใน ข้อนี้เนี่ยนะครับระบุชัดเจนว่าเป็นการบรรยายถึงภูมิประเทศ บนชายฝั่งไม่ใช่การบรรยายภูมิประเทศในทะเลถ้าดูแผนที่ทางโน้นนะครับซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับบังเอิญ ทำมาสั้นไปหน่อยแต่ว่า จาก ตรงนั้นเนี่ยนะครับความครับ จากตรงนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเกาะกูดเนี่ยนะครับเป็นสีเขียวนั้นเนี่ย การเล็งจากเกาะกูดที่เขียนไว้ในเอกสารแนบสนธิสัญญาเป็นการเล็งจากเกาะกูดเข้ามาที่ชายฝั่งครับ แผนที่ระบุชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ชัดเจนว่าสนธิสัญญา สมัยรัชกาลรัชกาลที่5นั้นเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาส ให้กัมพูชาสามารถลากเส้นสีแดงเช่นนี้ครับ แล้วที่ท่านรองนายกรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมคุณภูมิธรรมออกมาพูดว่าไม่ต้องห่วง เพราะว่าเกาะกูดนั้นเป็นของไทย ต้องเรียนตามนี้ครับถ้าหากว่ากัมพูชายอมรับว่าเกาะกูดเป็นของไทยจริงจะต้องไม่ใช้เส้นสีแดง จะต้องใช้เส้นสีน้ำเงินเท่านั้นครับ แล้วถ้าหากว่า ท่านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยนะครับ จะคิดว่า ไอ้ MOU อันนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ากัมพูชาเขาไม่สนใจเกาะกูดผมจะเล่าให้ฟังครับ ว่าท่านพลเอกประวิตร เล่าให้ผมฟังเอง ว่าในระหว่างที่ท่านนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วเป็นประธานคณะกรรมการร่วม ที่เจรจากับกัมพูชาในเรื่องนี้ เจรจาไปแป๊บเดียว กัมพูชาก็ พูดถึงเกาะกูด ทุกครั้งท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ เลื่อนการเจรจาออกไปการเจรจาถึงไม่ได้บรรลุผลสำเร็จในสมัยของท่าน แต่ชัดเจนครับเกาะกูดนั้นอยู่ในใจของกัมพูชาอย่างแน่นอน ตรงนี้เองครับ ผมถึงอยากเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าเวลานี้นะครับ เราจะต้องฝากความหวังไว้ที่ท่านพลเอกประวิตรในฐานะอดีตผู้บัญชาการทหารบก ที่จะช่วย ตรึงกำลังกันครับ เพื่อที่จะช่วยปกป้องรักษาดินแดนของไทยเดี๋ยวเชิญหม่อมหลวงก่อนครับ
ฝากกราบเรียนไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับและก็เรียนพี่น้องประชาชนทราบนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมเวลาเจรจาพื้นที่ทับซ้อน กับทางมาเลเซียกับทางเวียดนาม มันเหมือนกับกัมพูชาไหม และทำไมกรณีกัมพูชาจึงมีปัญหาผมขอกราบเรียนตรงนี้ว่าไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง นะครับในการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนกับมาเลเซีย การเจรจาพื้นที่ทับซ้อนกับ เวียดนามนั้นเนี่ย ต่างฝ่ายทางใช้กฎหมายสากลนะครับอนุสัญญาเจนีวา 1958 ก่อน ทุกคนขีดตามกฎหมายสากลซะก่อนจนเหลือพื้นที่น้อยที่สุดเท่าไหร่เราจึงมาคุยกันนะครับกรณีของมาเลเซียเขาเห็นว่ามีบ่อน้ำมันตรงกลางถ้าแบ่งครึ่งซะเดี๋ยวการขุดดูดน้ำมันเนี่ยจะมีปัญหาเขาก็เลยบอกงั้นพัฒนาร่วมกันละกันในเรื่องปิโตรเลียมแต่ในฝั่งของเวียดนามเมื่อได้พื้นที่มาแล้วต่างคนต่างขีดตามกฎหมายทะเลสากลแล้วเนี่ยเกิดพื้นที่อยู่ 6,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเราแบ่งกันคนละครึ่งนะครับนี่คือหลักการของการเจรจา ในขณะที่ MOU 2544 เจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเราไม่ได้ให้คู่สัญญายึดมั่นในกฎหมายสากล จึงเกิดเส้นที่แปลกประหลาดมากว่าไปทับเกาะกูดของไทย ต้องกราบเรียนก่อนนะครับว่ากฎหมายเรื่องอนุสัญญาเจนีวา 1958 นั้นเกาะกูดจะต้องมีเขตทะเลอาณาเขต 12 ไมล์ทะเลถ้าขีดข้ามเกาะกูดมานั่นหมายความว่าเกาะกูดด้านใต้ไม่มีทะเลอาณาเขต 12 ไมล์ทะเลเลย ปกติแล้วต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องของการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชานั้นเจรจามาตั้งแต่ 2513 เจรจาคนแรกในอาเซียนแต่ก็ไม่จบลงเพราะเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายสากลนะครับก็เจรจาก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งปี 2544 การเจรจาจุดยืนของไทยเปลี่ยนไปมาก จากที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายสากลไทยกลับอารมณ์อร่วยว่าไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายสากลก็ได้ คุณจะขีดยังไงก็ได้เราจะรับรองมันใน MOU 2544 ดังนั้น MOU 2544 จึงเกิดพื้นที่ทับซ้อนใหญ่เป็น 4 เท่า ของพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับมาเลเซียและระหว่างไทยกับเวียดนาม 4 เท่านะครับ มันใหญ่โตมโหฬารเพราะการขีดเส้นที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายสากลถ้าเราเดินแบบนี้ต่อไปผมบอกไว้เลยว่าเกาะกูดครึ่งหนึ่งเหมือนเป็นตัวประกันไปแล้วเรียบร้อยทะเลภายในของจังหวัดตราดคนตราดรู้หรือยัง ว่ากลายเป็นตัวประกันไปแล้วและเขตเศรษฐกิจจำเพาะที่เราจะต้องมีนะครับเราหายไปเยอะมาก ดังนั้นเองตรงนี้มีความเสี่ยงนะครับที่จะเหมือนกรณีเขาพระวิหารที่เราจะต้องเสียดินแดนไปเราพูดว่าไม่เสียไม่เสียในที่สุดเสียไหมครับเสียนะครับและประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นย้ำ และถูกนำมากล่าวอ้างอยู่เรื่อยก็คือว่า เดี๋ยวน้ำมันจะถูกเดี๋ยวค่าไฟจะถูกกราบเรียนว่าเป็นไปได้ยากจริงที่เหล่านั้นเราได้ให้สัมปทานกับทางตะวันตกไปแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2514 ดังนั้นกฎหมายก็เป็นกฎหมายไทยแลนด์หนึ่งที่เป็นตัวเก่าเราจะไม่ได้น้ำมันและก๊าซแม้แต่นิดเดียว เราก็ต้องซื้อเขาในราคาตลาดโลกแล้วมันจะถูกลงได้อย่างไร นะครับวันนี้เองสิ่งที่เราคาดหวังตามข่าวตามสื่อนั้นที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คนไทยหลงไปว่าเดี๋ยวค่าไฟจะถูกแล้วนะเดี๋ยวน้ำมันจะถูกนะเป็นไปได้ยากจริงๆครับสุดท้ายเราจะได้ค่าภาคหลวงและภาษีเพียงเล็กน้อยไม่ใช่ก๊าซและน้ำมันอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ผมจึงกราบเรียนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเราจำเป็นต้องยกเลิก MOU 2544 เสียก่อนเพราะไปยอมรับเส้นเขตแดนที่ขัดกับประกาศกำหนดไหล่ทวีปตามพระบรมราชโองการทางด้านขวามือผมนี้แล้วเห็นนะครับมีเส้นแผนที่นี้ชัดเจนนะครับว่าเส้นของไทยเป็นอย่างไรเส้นเหล่านี้ยังถูกรักษาไว้โดยหน่วยงานราชการไทยเช่นกองทัพเรือก็ยังรักษาตามเส้นนี้อยู่ไม่ได้รักษาตามเส้นสีแดงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองเส้นที่เรายอมรับ ใน MOU 2544 ขัดกับแผนที่ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นี่คือเรื่องสำคัญมากนะครับทับกับเส้นพระราชอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนแน่นอนจึงวิงวอนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้รีบยกเลิกโดยเร็ว
ครับท่านคงได้ทราบรายละเอียดทั้งหลายทั้งมวล กราบเรียนย้ำให้เข้าใจถึงจุดยืนพรรคพลังประชารัฐ ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคร่วมกับสสอีก20ชีวิตเราจะปกป้องแผ่นดินนี้เราจะรักษาอธิปไตยของแผ่นดินนี้แม้เราจะเป็นคนสุดท้ายเราก็ยอม ใครจะว่าเราข้างชาติใครจะว่าเฉกเช่นไร เราไม่ใส่ใจ เราใส่ใจว่าเราจะไม่ค้อมัวให้คนที่ต้องการผลประโยชน์ทับซ้อนถ้ามีจริงเราไม่ต้องการที่จะคุกเข่าให้กับต่างชาติที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์บนผืนแผ่นดินไทยเราจะไม่ยอมให้คนไทยทั้งหลายต้องถูกตาหน้าว่าไม่สามารถรักษาแผ่นดินของบรรพชนได้เพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐขอแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเราจะต่อสู้ทั้งใน และนอกสภาสส20 ชีวิตจะลงชื่อเปิดทำจดหมายเปิดผนึกถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อชี้ผิดชี้ถูกท่านได้เข้าใจว่าวันนี้เกิดเป็นคนไทยต้องสำนึกในความเป็นไทย ต่างจากคนที่พยายามชี้ว่าเราคลั่งชาติคนที่พูดผมขอกราบเรียนว่าเคยคิดล้มล้าง สถาบันพระมหากษัตริย์คิดล้มล้างการปกครองของไทยแนวคิดจุดยืนต่างกันแต่เราชัดเจนเรายืนอยู่บนความถูกต้องยืนอยู่บนผลประโยชน์ของชาติและประชาชนครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ